สนับสนุนข่าวโดย การไฟฟ้าส่วนภูมิภาค
ประจวบกับ
ที่ห้องทับทิมสยาม 1 โรงแรมสุนีแกรนด์แอนด์คอนเวนชั่นเซ็นเตอร์
เราเจอสถานการณ์เรื่องของโรคระบาด นะครับ
อำเภอเมืองจังหวัดอุบลราชธานีสำนักงานส่งเสริมเศรษฐกิจดิจิทัลหรือดีป้าได้จัดกิจกรรม Smart Economy Showcase สร้างโอกาสให้
SME ของเราซึ่งมีจำนวนดีๆเนี่ยคนที่อยู่ ดี ระดับบ๊วยสุดเนี่ย
ประเทศไทยที่เรียกว่า inclusive
ธุรกิจปรับชีวิตให้คิดอย่างดิจิทัลจังหวัดอุบลราชธานีขึ้นโดยมีนายพงษ์รัตน์ภิรมย์รัตน์ผู้ว่าราชการจังหวัดอุบลราชธานีร่วมด้วยดร.
เข้าถึงเทคโนโลยี แล้วก็มีคุณภาพชีวิตดีขึ้น ถามเมื่อไหร่ แล้วก็ต่อไปวันต่อไปหรือแม้แต่เห็นผู้ที่เป็นลงทุนต่างชาติ
ณัฐพลนิมมานพัชรินทร์ผู้อำนวยการใหญ่สำนักงานส่งเสริมเศรษฐกิจดิจิทัลผู้ประกอบการในจังหวัดและพื้นที่ใกล้เคียงพบปะ 30 ดิจิทัลสตาร์ทอัพใน
ไม่ว่าจะเป็นใบพัดสีแดงนะครับหรือแม้แต่เป็นบริษัทสีมูลเป็นเรื่องหนึ่งที่ง่ายๆนะครับและคิดว่าการเชิญชวนจะต้องมีการทำสำเร็จแล้ว
5 ประเภทเทคโนโลยีเพื่อปรึกษาหารือและเลือกใช้เทคโนโลยีดิจิทัลที่เหมาะสม
แล้วก็จะแข่งขันกับคนข้างนอกได้ด้วย
ยกระดับธุรกิจรับชีวิตวิถีใหม่ดร.
ถ้ามันเติบโตจากข้างในของเราแล้วเราสามารถแข่งขันได้
ณัฐพลนิมมานพัชรินทร์ผู้อำนวยการใหญ่สำนักงานส่งเสริมเศรษฐกิจดิจิทัลหรือดีป้าเปิดเผยว่าหนึ่งในภารกิจสำคัญที่ดีป้าดำเนินการมาอย่างต่อเนื่องคือการขับเคลื่อนให้เกิดการเปลี่ยนผ่านประเทศไทยสู่ยุคเศรษฐกิจและสังคมดิจิทัลโดยมุ่งส่งเสริมให้เกิดการนำเทคโนโลยีดิจิทัลมาประยุกต์ใช้ในภาคธุรกิจอุตสาหกรรม
น้องไประดับ global ก็คือระดับที่ให้บริการในจังหวัด และมีการหมุนเวียนของระบบเศรษฐกิจภายใต้กรอบของดิจิทัลนะครับ
สังคม ชุมชนในชนบทเพื่อยกระดับประสิทธิภาพการดำเนินธุรกิจลดรายจ่ายเพิ่มรายได้ในยุค New Normal อีกทั้งยังเป็นการส่งเสริมให้เกิดการพัฒนาเมืองอัจฉริยะหรือ Smart City ที่มีการใช้ประโยชน์จากเทคโนโลยีและนวัตกรรมดิจิทัลเพื่อให้สอดคล้องกับภารกิจดังกล่าวดีป้าจึงได้จัดกิจกรรมส่งเสริมการประยุกต์ใช้เทคโนโลยีและนวัตกรรมดิจิทัลเพื่อขับเคลื่อนเมืองเศรษฐกิจอัจฉริยะต้นแบบ SmartEconomyShowcase ในพื้นที่ 3 จังหวัดประกอบไปด้วย อุบลราชธานี พิษณุโลกและสงขลาเพื่อยกระดับสู่การเป็นเมืองอัจฉริยะต้นแบบด้านเศรษฐกิจต่อไปนายพงษ์รัตน์ ภิรมย์รัตน์ผู้ว่าราชการจังหวัดอุบลราชธานีกล่าวว่ากิจกรรมในครั้งนี้ถือเป็นโอกาสอันดีของผู้ประกอบการในพื้นที่ที่จะได้เข้าถึงเทคโนโลยีดิจิทัลเพิ่มพูนทักษะองค์ความรู้เกิดความมั่นใจที่จะเลือกประยุกต์ใช้เทคโนโลยีดิจิทัลเพื่อเป็นตัวช่วยทางธุรกิจได้อย่างมีประสิทธิภาพอีกด้วยทั้งนี้จังหวัดอุบลราชธานีเป็นพื้นที่สำคัญในการเชื่อมโยงเศรษฐกิจภูมิภาคซึ่งกิจกรรม Smart Economy Showcase อุบลราชธานีจะเปิดโอกาสให้ผู้ประกอบการในจังหวัดและพื้นที่ใกล้เคียงสามารถเข้าถึงเทคโนโลยีดิจิทัลที่มีคุณภาพจากดิจิทัลสตาร์ทอัพกว่า 30 รายใน 5 ประเภทเทคโนโลยีไม่ว่าจะเป็นโลจิสติก Delivery POS E-Payment Digital Content และ Service พร้อมพูดคุยสอบถามขอคำปรึกษาตลอดจนเจรจาจับคู่ธุรกิจและร่วมเวิร์กช็อปเรียนรู้การใช้เทคโนโลยีต่างๆจากเจ้าของเทคโนโลยีโดยตรงตลอดจนเจรจาจับคู่ธุรกิจและร่วมเวิร์กช็อปเรียนรู้การใช้เทคโนโลยีต่างๆจากเจ้าของเทคโนโลยีโดยตรงซึ่งจะช่วยให้ผู้ประกอบการเลือกเทคโนโลยีดิจิทัลที่เหมาะสมกับธุรกิจของตนเองก่อนนำไปต่อยอดและสามารถแข่งขันได้อย่างมีประสิทธิภาพในยุค New Normal ได้
อุบลราชธานี
จะทำการตลาดหรือสร้างโปรโมชั่นก็ง่าย
แล้วก็ สภาอุตสาหกรรมนะครับ น่าจะมีหอการค้าอยู่ด้วย
ลดต้นทุน
รวมไปถึงดิจิทัลสตาร์ทอัพที่มาออกงานในครั้งนี้ทุกท่านล้วนแล้วแต่สละเวลาเพื่ออนุญาตต้อนรับทุกท่านนะคะที่อยู่ภายในงานนี้และที่รับชมผ่านทางไลฟ์สดของทางเมืองเศรษฐกิจอัจฉริยะต้นแบบ SmartEconomyShowcase ในเขตพื้นที่จังหวัดอุบลราชธานี
เราต้องปรับตัวอย่างไร
เราพบว่าปัญหาใหญ่ตอนนี้นะครับ คือพ่อค้าแม่ค้าและพี่น้องประชาชนหลายคนเนี่ย การสื่อสารสมัยใหม่ ซึ่งวันนี้ผมได้มอบนโยบายให้สำนักงานส่งเสริมเศรษฐกิจ
จาก
SmartEconomyShowcase
ค่ะและตอนนี้นะคะดิฉันคาดว่าทุกท่านหลังจากที่ ค่ะขอขอบพระคุณนะคะท่านผอ.ขอบีบ้าเป็นอย่างกำลังใจหลายคนอาจจะคิดว่า